โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้โหโหโหก็กราบสวัสดีทุกชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมผมเยเซเล่นะครับรายการที่เขากดสนเตนสนเตนที่สุดในประเทศไทยนะครับผมก็วันนี้เลยกลับมาอีกแล้วนะผมสำหรับเกม Chicken Gun เกมไก่กากรากนะผมนะซึ่งวันนี้ผมก็บอกว่ายังไงนะผมอยากจะมาพิสูจน์นะว่า Huggy Wuggy มันมีอยู่จริงหรือเปล่านะผมนะซึ่งมันบอกว่ายังไงนะแบบว่าเออมันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับ Easter egg นะผมนะที่คนสร้างมันใส่มานะผมนะซึ่งวันนี้คือแบบว่าผมได้ทำการอัปเดต Chicken Gun เป็นที่เรียบร้อยนะผมนะซึ่งน้องๆแฟนคลับก็น่ารักมากเลยนะบอกพี่ว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ Chicken Gun มันอัปเดตนะพี่นะผมนะผมก็บอกว่าเอ้ยเอ้ยต้องรีบอัปเดตแล้วโอ้ก็อัปเดตก็มีโหมดแข่งรถนะผมนะโหมดแข่งรถอาจจะ part หน้านะผมนะครั้งนี้ขอมาพิสูจน์ Huggy Wuggy ก่อนนะครับผมโอเคครับแล้วผมจะมาสอนนะวิธีทำนะครับผมนะขั้นแรกคุณก็กดไปที่เซิร์ฟเวอร์นะผมนะนะครับเราจะพิสูจน์ไปพร้อมกันเลยนะผมว่ามันมีจริงหรือเปล่านะผมนะโอเคครับแล้วก็ทีนี้นะให้คุณกดไปที่นะผมถ้าเล่นคนเดียวก็กด free mode หรือซิงเกิลก็ได้นะผมนะถ้าซิงเกิลจะเจอหรือเปล่าวะผมไม่รู้อ่ะกดที่ free mode ดีกว่านะแน่นอนกว่านะแล้วคุณกดที่ free mode ปุ๊บใช่ไหมแล้วคุณก็กดไปที่ Shallow House นะผม C อ่า Shallow House C ใช่ไหมแล้วก็ตั้ง password เลยนะไม่ต้องตั้งชื่อนะโอเคครับตึ๊ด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 กดนี่อ่าตั้งอย่างนี้อ่าสมมุติผมตั้งมั่วๆนะอ่ะแล้วก็กด create game create game ไอ้เหี้ยกูเกลียดเป็น create game create game นะครับ create game นะผมแล้วก็กดทีนี้แล้วคุณก็เสกเฮลิคอปเตอร์มานะผมนะนะเห็นฝรั่งมันทำแบบนี้จริงๆนะเว้ยเออผมไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่านะนะผมว่าอาจจะเป็นแบบ fake หรือเปล่าเอออาจจะ made ทำขึ้นมาก็ได้นะนะผมผมเคยแบบว่ายังไงเคยโดนต้มครั้งหนึ่งนะฝรั่งมันบอกว่าเฮ้ยเจอ Siren Head เจอ Siren Head นะผมนะแล้วผมเข้ามาไม่มีเว้ยเออนะผมนะ หรือว่ามันเป็นอัปเดตเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ก็เห็นแล้วแบบเฮ้ย ไอ้เชี่ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริงว่ะไอ้เชี่ยเฮ้ยใช่ปะวะไอ้เชี่ยเฮ้ยเริ่มมีความหวังแล้วว่ะไอ้เชี่ยเอาเอาเอาแล้วไงอะเอาเอาเชี่ยเอาทำไงต่อไอ้เหี้ยเอาแล้วกูจมดินอ๋ออ๋ออ๋อ ทางเข้าอยู่ตรงนี้โอเคนะผมเห็นฝรั่งมันทำแบบนี้แหละนะแล้วไงต่อนะแล้วทีนี้เราก็เออเดินไปท้ายท้ายเครื่องบินใช่ไหมท้ายเครื่องบินปุ๊บเออยังไงวะไอ้เชี่ยเออแป๊บนึงนะตรงไหนตรงไหนจำไม่ได้แล้วเชี่ยอุ้ยเชี่ยหาไม่เจออ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วโอเคโอเคเจอแล้วโอเคได้แล้วทีนี้อ๋อนี่ไงเป็นแบบนี้แล้วก็เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์คำเตือนห้ามไปนะผมนะอะไรที่มันห้ามเราชอบนะผมนะเราก็จะโดดลงไปนะผมนะนี่เราอาจจะไม่ใช้ปืนนะอ่าใช้ใช้แต่หมัดนี่โอเคนะครับจะได้เห็นชัดๆนะผมนะโอเคครับท่านผู้ชมครับหนึ่งสองสามปุ๊บเฮ้ยลงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยลงไปแล้วเฮ้ยมีอะไรวะไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย Huggy Huggy Wuggy อะ ฮะ ไม่มีจริง กูบอกแล้วไม่มีจริงนะผู้ชมไอ้เหี้ยตกใจไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจไอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมีจริงมีจริงเฮ้ยพิสูจน์แล้วได้จริงเฮ้ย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 เชี่ยไอ้เหี้ยแม่ตายเลยเหี้ยเหี้ย เฮ้ยแม่โอ้โหเราสามารถบินดูได้นะเนี่ยเฮ้ยแล้วไหนวะ Huggy Wuggy อ๋ออยู่นั่นเหรอไหนวะไม่เห็นหน้าเลยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยอยู่นั่นเหรอเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยอยากเล่นอีกว่ะเฮ้ยอยากเข้าไปเล่นอีกอ่ะก็เล่นได้นะเนี่ยโอ้แล้ว Huggy Wuggy ตรงนี้อยากเห็นชัดๆว่าเออเราจะแบบวิ่งหนีมันทันไหมเนี่ยโอเคครับไม่เป็นไรเฮ้ยเอาจะหมดจะหมดเชียเชียบินขึ้นไปบินขึ้นไปเชียเชียเชียโอเคไม่เป็นไรเว้ยมารอบที่สองของการวิ่งหนี Huggy Wuggy ไก่โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปั๊บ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 เฮ้ยเรามาแล้วเฮ้ยเราจะล่อมันมาตรงนี้ได้ไหมเออล่อน่าจะล่อได้นะเฮ้ยเอาเอาแล้วบินขึ้นไม่ได้เฮ้ยกูบินขึ้นไม่ได้เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮียตายเลยสัตว์เฮียเฮ้ยเฮียแม่รอบที่สามนะผมผมอยากจะเจอมันชัดๆแต่ทำยังไงดีอ่ะเออแบบอยากอยากเห็นชัดๆอ่ะเออเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยนี่นี่โอเคนี่ใช่ไหมอยู่ตรงนั้นจะบอกว่าวะเชียเอ้ยเอ้ยเจะแม่ลองบินดิเหี้ยถ้าบินคือผมจะติดเลยเว้ยเออนี่เจอแล้วโอ้อยู่นั่นอยู่นั่นเคเคเค Huggy Wuggy อยู่ตรงนั้นเองโอ้หวัดดีเพื่อนเฮ้ยหวัดดีเอ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยกูไปละเหี้ยเฮ้ยเหี้ยแม่เออตายเหี้ยโอ้เชี่ยตายเลยนะครับก็วันนี้ก็แบบว่ามาแค่นี้แล้วผมนะก็แบบว่าได้พิสูจน์แล้วว่า Huggy Wuggy Wuggy นะมีจริงนะผมนะก็นะมาแค่นี้ครับโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ see you later เฮ้ยเจอกันเจอเจอกันแค่นี้คืออะไรวะเออก็เจอกันแค่นี้นะครับคือคลิปมันสั้นนะผมนะโอเคครับขอไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับงงคำพูดตัวเองว่ะไอ้เหี้ย